สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้เป็นตอนที่ 52 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเนื้อหากฎเกณฑ์และหลักการของดวงจีนในตำรา ดวงจีนที่เป็นสัญลักษณ์ลูกลูกกุญแจต่อนะครับ ดิถีวันธาตุไม้อีก เกิดในเดือนซิม เป็นธาตุทองนะครับ คือเดือนเจ็ด เป็นช่วงตอนต้นของฤดูใบไม้ร่วงนะครับ พลังของธาตุไม้จะถูกหยุดยั้งและถูกกักขัง คือคือธาตุธาตุทองพิฆาตธาตุไม้นะครับ ธาตุไม้ก็ไม่มีกำลังนะครับ เขาเลยเรียกว่า พลังของธาตุไม้ถูกหยุดยั้งและถูกกักขัง ถ้าหากมีเปี้ย ถ้าหากมีเปี้ย มีกุย มีกี้ ปรากฏออกมาก็จะมีความร่ำรวยมาก และมีตำแหน่งยศศักดิ์สูง อันนี้ก็บอกถ้ามีสามตัวนี้ปรากฏออกมาอยู่ราศีบนนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ก็ได้ ลักษณะนี้ก็ได้ หรือลักษณะนี้ เอ่อ ลักษณะมีสอง สองแบบเองนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ ก็จะมีความร่ำรวยมาก และมีตำแหน่งยศศักดิ์สูงนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ ก็ควร ดิถีวันก็ควรจะมีตัวสนับสนุน ตัวสนับสนุนดิถีวันเป็นธาตุเดียวกันนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นอิกเบ้าก็ดีนะครับ หรือว่ากีเบ้าก็ได้นะครับ ช่วยดิถีวันมีกำลังขึ้นขึ้นนะครับ ก็จะจะรับสภาพของมันได้ครับ รับรับสภาพของสภาวะของความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์นะครับ อันนี้เขาบอกถ้ามีสามตัวนี้จะรวยมากแล้วก็มี ตำแหน่งยศศักดิ์สูงนะครับ ธาตุไม้อีกเกิดในเดือนเจ็ด แต่ถ้าเพียงแต่มีการใช้ธาตุดินกี้นี่ครับ ธาตุไม้อีกเกิดในเดือนเดือนเดือนเจ็ด ถ้าเพียงแต่ ถ้าเพียงแต่ใช้ มีการใช้ธาตุดินกี้อย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่าดีเลิศเขาบอกอย่างนี้ครับตำรา แต่ธาตุไม้อีกจะต้องมีกำลัง ก็คือมีตัวสนับสนุนดิถีวันนะครับ อย่างที่เมื่อกี้บอกครับ เป็นอิกเบ้า เบ้าอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเป็น เป็นอิงอยู่นี่ เบ้าอยู่นี่ หรือ เอ่อ เบ้าอยู่นี่ เบ้าอยู่นี่ อิงอยู่นี่จะดีกว่า เพราะถ้า เพราะถ้าอิงอยู่ตรงนี้ครับ มันก็จะชงกับ เดือนฐานเดือนนะครับ มันก็ไม่ค่อยดีครับ ก็เอาเป็นอิกเบ้าแล้วตัวนี้เป็นอิงนะครับ ราศีบนอะไรก็ได้นะครับ คือต้องต้องให้จะดิถีวันอีกก็ให้ต้องให้มีกำลัง ก็จะดีนะครับ ถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีเปี้ยกับกุย แล้วใช้ธาตุดินกี้ไม่มีเปี้ยกุยแล้วใช้ธาตุดินกี้ตัวเดียวครับก็จะมีความร่ำรวยแม้และมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะครับ แต่ไม่มากนะครับเหมือนกับเปี้ยกุยกี้นะครับ อันนี้จะมีความร่ำรวยธรรมดาและมีตำแหน่งยศศักดิ์ธรรมดาไม่ไม่ได้สูงมากหรือว่าไม่ได้รวยมากเหมือนอันนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หากมีธาตุธาตุดินกี้นะครับเขาถือว่าธาตุดินกี้นะครับ ถือเป็นธาตุดินที่เปียกชื้น หากมีธาตุดินกี้รากของธาตุไม้อีก รากของธาตุไม้อีกนะครับ ก็จะมั่นคงและสามารถยึดและยืนอยู่กับที่ได้นะครับ เขาเขาให้ความหมายเช่นนี้นะครับ เราก็มาดูในปฏิทินนะครับ เราก็มาดูในปฏิทิน สี่กันยาสองห้าหกสี่นะครับ ดิถีวันเป็นธาตุไม้อีกนะครับเกิดในเดือนซิมนะครับ อย่างนี้อันแรกเขาบอกว่าถ้ามีถ้ามีเปี้ยกุยกี้ก็จะดีนะครับ ดีอย่างที่เมื่อกี้บอกแต่ว่าใน ในปฏิทิน ปีกับเดือนนี้ครับเขาเขาเขาได้แต่เขาให้แต่เปี้ยมานะครับ ไม่มีกุยหรือไม่มีกี้มานะครับเราก็ต้องหา หากุยกับกี้แต่มันมีแค่ตำแหน่งเดียว เราก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเราได้กี้นะครับ เราก็ไม่ได้กุย ขาดกุยไปถ้าเราเลือกกุยเราก็ไม่ได้กี้นะครับเวลาเกิดอันนี้อันนี้เป็นเวลาเกิดนะอันนี้เป็นปี เดือนวันเวลาเวลาก็หาจากแถวพวกนี้นะครับสองแถวข้างล่างนี้ครับ คือถ้าได้ถ้าเลือกกี้ อยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้กุยถ้าเลือกกุยก็ไม่ได้กี้ อันนี้มันก็ไม่ครบนะครับ เราก็ไม่ได้ไม่ได้สูตรแรกที่เขาบอกมานะครับ คืออันนี้ครับตอนนี้เราก็มาดูสูตรที่สองที่เขาบอกนะครับ เราก็มาดูนะครับ ในปฏิทินต่อนะครับ แล้ว วันนี้มันไม่มีกี้เราก็เลือก เลือกเวลากี่เบ้า ขึ้นมาเลยนะครับก็ใช้ได้นะครับ กี่เบ้ามันก็มีธาตุไม้สองตัวที่ราศีล่างสนับสนุนดิถีวันให้มีกำลังนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะดิถีวันถือว่า มีกำลังนะครับ ก็รับคิดว่าก็ดูแล้วก็รับสภาพได้นะครับอย่างที่ตำราเขาบอกแต่ลักษณะถ้าเราเลือกกี่เบ้ามันก็ร่ำรวยมีความร่ำรวยธรรมดานะครับไม่ได้รวยมาก ตำแหน่งยศศักดิ์ก็ไม่ได้สูงครับตำแหน่งยศศักดิ์ก็ธรรมดาก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ต่อไปดิถีวันธาตุไม้อีกนะครับ เกิดในเดือนอิ่วคือเดือนแปดนะครับก็เป็นธาตุทองเหมือนกันนะครับ ธาตุทองพิฆาตธาตุไม้ครับธาตุไม้ก็ไม่มีแรงครับ เดือนแปดธาตุทองเป็น เป็นช่วงตอนกลางของฤดูใบไม้ร่วงนะครับ พลังของธาตุไม้ก็จะถูกหยุดยั้ง พลังของธาตุไม้ก็ถูกหยุดยั้งและถูกกักขังก็คือทองพิฆาตไม้นะครับธาตุไม้ก็ไม่มีกำลัง ช่วงศาสตร์แปะโล ช่วงศาสตร์แปะโลนะครับ เดือนหนึ่งจะแบ่งเป็นสองศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์แรกกับศาสตร์หลังนะครับอันนี้ศาสตร์แรกของเดือนเดือนแปดนะครับ เขาบอกว่าเขาแยกเป็นสองศาสตร์ศาสตร์แรก ศาสตร์แปะโหลนะครับเจาะจงใช้ธาตุน้ำกุย แต่ถ้าไม่มีกุยก็ให้ใช้ธาตุน้ำยิ้ม ไม่มีธาตุน้ำกุย ก็ใช้ธาตุน้ำยิ้มแทนก็ได้นะครับ ถ้าใช้ธาตุน้ำกุยมันก็จะมีสามแบบให้ให้เราเลือกใช้นะครับอยู่เวลาก็ได้อยู่เดือนก็ได้อยู่ปีก็ได้นะครับ เขาบอกว่า ถ้าไม่มีกุยก็ให้ใช้ยิ้ม เพื่อเอาธาตุน้ำไปบำรุงรากและกิ่งก้านของธาตุไม้ เพื่อเอาน้ำไปบำรุงกิ่งก้านกิ่งก้านและกิ่งก้านและใบของ ของธาตุไม้นะครับ แต่กุยกุยจะดีกว่ายิ้มนะครับ แต่ถ้าไม่มีกุยก็เลือกยิ้ม ก็ได้แต่สู้กุยไม่ได้กุยจะดีกว่า ก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ นะครับ เขาเขาพูดถึงช่วงแปะศาสตร์แปะโหลนะครับ เราก็มาดูปฏิทินนะครับ วันที่ยี่สิบสี่กันยา สองห้าหกสองห้าหกสี่นะครับ ดิถีวันอีก ดิถีวันธาตุไม้อีกเกิดในเดือนอิ่วคือเดือนแปดนะครับ เดือนแปดนะครับแล้วแล้วเขาบอกว่า ศาสตร์แปะโลช่วงศาสตร์แปะโลในนี้ครับ แปะโล ศาสตร์แรกนะครับ วันที่ตรงกับวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งของจีนนะครับ ชิวอีกนะครับ เฮ้ยอันนี้มันไม่ได้อันนี้อันนี้มันสิบแปดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ คืออันนี้นะครับต้องเป็นวันที่สิบสี่กันยาสองห้าหกสี่นะครับ สิบสี่กันยาสองห้าหกสี่ดิถีวันท่านมาอีกนะครับ เกิดในเดือนอิ่วเดือนแปดนะครับ เขาเขาบอกว่าช่วงแปะศาสตร์แปะโลอันนี้นะครับ ภาษาจีนเขียนว่าศาสตร์แปะโลศาสตร์แรกนะครับ ตรงกับวันที่หนึ่งเวลาอิ่วนะครับ ถึงจะเข้าเข้าศาสตร์แปะโล วันที่หนึ่งของจีนนะครับ วันที่หนึ่งของจีนนี่เข้ามาวันที่แปดแล้วนะวันที่แปดของจีนก็คือเข้ามาแล้วนะเอาเข้ามาได้วันที่หนึ่งนะครับก็ <coughs> วันที่หนึ่ง อันนี้เป็นวันที่แปดแล้วนะครับก็คือเข้ามาแล้วแล้วก็อันนี้ก็อยู่ในช่วงศาสตร์แปะโหลนะครับ เขาบอกว่า ให้ใช้ธาตุน้ำกุ่ยนะครับ เพื่อมาบำรุงบำรุงธาตุไม้ อันนี้ในนี้มัน นี่ปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดเวลานี่ให้หาเอาตรงข้างล่างนี้นะครับ ข้างบนมันไม่มีกุ่ยให้เราเราก็เราก็เลือกกุ่ยจากเวลาเกิดนะครับ เราก็จะได้กุยบีนี่นะครับกุยบี กุยบีแต่คราวนี้ลักษณะถ้ากุยบีนี่ ตามตำราเขาพูดว่ากุยตัวเดียวนะครับอยู่ข้างบนแต่ถ้าเราดูภาพรวมของของดวงนะครับ ภาพรวมของดวงถ้าเราเลือกกุยบีดิถีวันมันก็ไม่มีกำลังเลยนะครับ มันมีกุยสนับสนุนธาตุไม้อยู่ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นมันไม่มีตัวสนับสนุนธาตุไม้ มันก็ มันก็กลัวจะรับสภาพไม่ได้นะครับสภาพความร่ำรวยกับตำแหน่งยศศักดิ์ไม่ได้เพราะว่าพวกนี้มันเป็นไม่มีตัวสนับสนุนดิถีวันเลยนะครับ มีตัวกุยอยู่ตัวเดียวนะครับ กุย กลัวกำลังไม่พอนอกจากว่าถนนชีวิตหรือวัยจรจะเดิน ตัวสนับสนุน ธาตุไม้อีกนะครับ ก็ยังพอได้นะครับ คือเดินเดินทิศเหนือ เดินทิศตะวันออกกับทิศเหนือนะครับ ราศีบนก็มีธาตุไม้กับธาตุน้ำก็ยังได้นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าถนนชีวิต เดินมีเดินช่วยไหมฮะเราต้องไปเรียงเรียงดูเอาถนนชีวิตไวยจรดูอีกทีนะครับ แต่ถ้าเราเลือกกุยบีมันดิถีวัน มันได้ตามตำราอยู่แต่ว่าดิถีวันมันไม่มีกำลังเลยครับอย่างน้อยดิถีวันต้องมีกำลังนะครับ ถึงจะรับสภาพความร่ำรวยได้นะครับถ้ามีกำลังกลัวว่าจะรับสภาพไม่ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่เอานะครับ ไม่เอาเราก็เลือกเลือกเลือกวันใหม่นะครับ ดิถีวันธาตุไม้อีกเกิดในเดือนอิ่วเหมือนเหมือนสักครู่เมื่อเมื่อกี้นะครับเดือนอิ่วเดือนแปดนะครับ เป็นช่วงตอนกลางของฤดูใบไม้ร่วงเหมือนกันนะครับแต่ว่า อยู่ในศาสตร์ชิวฮุงนะครับเขาแบ่งเป็นศาสตร์ชิวฮุงนี่ศาสตร์หลังนะครับของเดือนแปดนะครับ เมื่อสักครู่นี้แปะโหลนี่ เป็นศาสตร์แรกนี่ศาสตร์หลังนะครับ ศาสตร์หลังเขาบอกว่าช่วงศาสตร์ชิวฮุงควรใช้เปี้ยก่อน แล้วใช้กุยเป็นตัวถัดมา ถ้าเปี้ยกับกุยปรากฏออกมาทั้งคู่นะครับเปี้ยกุยปรากฏออกมาทั้งคู่นะครับไม่ว่าแบบไหนก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้เปี้ยกุยเปี้ยกุย เปี้ยกุยจะมีทั้งหมดสี่แบบนะครับ ปรากฏออกมาทั้งคู่ ก็จะคัดสอบคัดเลือกเข้ารับราชการเป็นขุนนางที่มีชื่อเสียง ได้นะครับจะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ นะครับธาตุไม้อีกในเดือนแปด จะมีพลังที่เสื่อมโทรมเต็มที่ เพราะธาตุทองพิฆาตธาตุไม้นะครับ ธาตุไม้ จะมีพลังที่เสื่อมโทรมเต็มที่คุณลักษณะของมันจะนุ่มนิ่มจนอ่อนแอ จึงไม่สามารถที่จะไม่ใช้อิ่งมาแปรสัว เขาบอกต้องใช้อิ่งมาแปรสัวนะครับก็คือใช้กุยธาตุน้ำกุยมาแปรสัวก็คือมาบั่นทอน อิ่วนะครับ มาบั่นทอนกำลังอิ่วนี้ตัวนี้คือสัวนี้ตัวอิ่งนะครับ สัว สัวให้กำเนิดอิ่งนะครับและอิ่งให้กำเนิดดิถีวันต่อเป็นทอดๆเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าถ้าในเดือนแปดต้องมีกุย มาแปรสัว นะครับ ต้องมีกุยมาแปรสัว ช่วงช่วงแปะโลเจาะจงใช้ธาตุน้ำกุยศาสตร์แรกนู่นใช้ธาตุน้ำกุยตัวเดียวนะครับ แต่ช่วงศาสตร์ชิวฮุงนี่ พลังของความหนาวเย็นจะเพิ่มขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ช่วงศาสตร์ช่วงศาสตร์ชิวฮุงนะครับ เขาบอกว่าพลังของความหนาวเย็นจะเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ธาตุไม้ที่หนาวเย็นจะหันหาแสงอาทิตย์ นอกจากใช้กุยมาแปรสัวแล้วนอกจากใช้กุยมามาบั่นทอนสัวแล้ว ยิ่งควรจะต้องใช้เปี้ย นี่นะครับยิ่งควรจะต้องใช้เปี้ยด้วยนะครับเอากุยมาแปรสัวนะครับกุยมาแปรสัวคือมาบั่นทอนสัวสัวให้กำเนิด อิ่งนะครับอิ่งให้กำเนิดธาตุไม้ แล้วแล้วอิ่ง ก็มากำเนิดธาตุไม้ครับมันถ่ายทอดกันเป็นถ่ายทอดพลังกันเป็น ช่วงๆเลยครับ ทองเกิดน้ำน้ำเกิดไม้ครับ ไม้ก็มีกำลังขึ้นนะครับ ธาตุน้ำกุย ธาตุน้ำกุยนี่ครับเปรียบเปรียบเสมือน น้ำฝนกับน้ำค้าง เปรียบเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์หรือแสงอาทิตย์นะครับ อิ่มเอียงพึ่งพาอาศัยกันนะครับสองตัวนี้นี่คืออิ่มนี่คือเอียงนะครับ พึ่งพาอาศัยกันนะครับ คือน้ำฝนน้ำค้างมาหล่อมาบำรุงธาตุไม้แล้วแสงอาทิตย์ก็มา มาทำให้ธาตุไม้เจริญงอกงามนะครับ คือลักษณะอิ่มเอียงพึ่งพาอาศัยกันการเกิดของธาตุไม้ ก็จะมุ่งสู่ความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีน้ำฝนกับแสงแดดครับธาตุไม้ก็จะมุ่งสู่ความอุดมสมบูรณ์ นะครับ ถ้ามีถ้ามีเปี้ยแต่ไม่มีกุยก็จะมีความร่ำรวยนะครับ ถ้ามีเปี้ยแต่ไม่มีกุยก็จะมีความร่ำรวยเล็กน้อยเขาบอกว่าถ้ามีเปี้ยตัวนี้นะครับแต่ไม่มีกุยนะครับ มีเปี้ยตัวเดียวก็จะมีความร่ำรวยเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ และมีตำแหน่งยศศักดิ์เล็กๆเท่านั้นนะครับ ศาสตร์ที่สองนะครับ เราจะเอาเปี้ยกับกุยมันก็จะดีดีกว่านะครับร่ำร่ำรวยมากและมีตำแหน่งยศศักดิ์สูง แต่ถ้าเราไม่เอาเอากุยแต่มีเปี้ยอย่างเดียวคือ ไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงนะครับ มาหล่อเลี้ยงธาตุไม้มีแต่แสงแดด มันก็จะมีความร่ำรวยเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามีตำแหน่งยศศักดิ์เล็กๆถ้ามีสองตัวครบก็จะมีความร่ำรวยมากและตำแหน่งยศศักดิ์สูงในศาสตร์ชิวหงนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูปฏิทินนะครับวันที่ยี่สิบสี่กันยา สองห้าหกสี่นะครับ ดิถีวันอีกนะครับอันนี้ปีนี่เดือนนี่วันนี่เวลาเวลาก็หาตรงนี้นะครับข้างล่างนี้ ดิถีวันเป็นธาตุไม้อีกเกิดในเดือนอิ่วเดือนแปดนะครับ เป็นธาตุทองนะครับ เขาบอกว่าเมื่อกี้พูดถึงศาสตร์แรกตอนนี้พูดถึงศาสตร์ที่สอง ศาสตร์แรกคือแปะโหลเราพูดไปแล้วนะครับ แปะโหลก็จะเข้าวันที่หนึ่ง เวลาอิ่วนะครับถึงจะเข้าแปะโหลพอพอพอวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดของจีนนะครับ เวลาอิงนะครับ ตีสามตีคือตีสามปั๊บมันก็เข้าเวลา เข้าเข้าศาสตร์ศาสตร์ที่สองคือชิวฮุงแล้วนะครับ วันที่สิบเจ็ดนี่วันที่สิบแปดก็แสดงว่าเข้ามาแล้วนะครับ เข้าได้วันที่สิบเจ็ดนี่สิบแปด เราก็มาดูนะครับอันนี้คือศาสตร์ชิวอยู่ในศาสตร์ชิวฮุง ดิถีวันอีกเกิดในเดือนอิ่วนะครับเขาบอกว่า ถ้ามีเปี้ยกับกุยนะครับก็จะมีความร่ำรวยมากเลยนะครับ อันนี้เราก็ดูในปฏิทินนะครับ มันมันไม่มีเปี้ยไม่มีกุยเลยครับเราเลือกได้แค่ตัวเดียวนะครับถ้าเราเลือกเปี้ยนะครับเปียจื้อนะครับเวลาเปียจื้อ เราก็ไม่ได้กุยนะครับถ้าเราเลือกเวลากุยกุยบีนะครับเราก็ไม่ได้เปี้ยนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้แต่เขาบอกถ้าเราเลือกเวลาเปี้ยนะครับเปียจื้อเราก็ไม่ได้กุยนะครับเปียจื้อตรงนี้เราก็ไม่มีกุยนะครับ ถ้าเราเลือกกุยบีเวลากุยบีนะครับเราก็ไม่ได้เปี้ยตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้นะครับแต่เขามีอีกสูตรหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่า ในศาสตร์ชิวฮุงจะมีตัวเลือกอีกตัวหนึ่งคือ ถ้าไม่มีกุยนะครับมีแต่เปี้ยนะครับก็ได้นะครับแต่ว่า จะมีความร่ำรวยเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตำแหน่งยศศักดิ์ก็เล็กๆนะครับ นะครับก็คือ มีเปี้ยตัวเดียวแล้วก็เลือกเปี้ยเปียจื้อนะครับ เปียจื้อเลือกเวลาเปียจื้อ ถ้าเราเรียกเวลาเปียจื้อนะครับมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีกุยได้ตัวหนึ่งอีกนี่อีกสูตรหนึ่งนะครับเขาบอกเขาบอกไว้นะครับ ก็มีเปียจื้อก็มีตำแหน่งเล็ก ร่ำรวยเล็กน้อยครับตำแหน่งก็เล็กๆนะครับ เปียจื้อจื้อมันก็เป็นธาตุน้ำสองตัวนี้มาให้กำเนิดธาตุไม้ มันก็ถือว่าได้นะครับ มันก็จะเป็นสัวอิงสัวอิงเซียงแซนะครับภาษาจีนก็เรียก รูปรูปแบบดวงจะเป็นสัวอิงเซียงแซนะครับ นี่คือสัวนะครับแล้วนี่เป็นเปียจื้อจื้อสองตัวเป็นสัวอิงเซียงแซ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังพอได้นะครับ ต่อไปดีถีวันธาตุไม้อีกนะครับเกิดในเดือน เดือนเดือนเก้าเดือนศุกร์นะครับ ธาตุไม้อีกเกิดในเดือนศุกร์คือเดือนเก้าเป็นตอนปลายของฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ในเดือนเก้าเนี่ยนะครับ จะเป็นธาตุดินแห้งที่ถือบัญชานะครับ คือธาตุดินมีกำลังแต่เป็นธาตุดินแห้งนะครับ เพราะข้างในไม่มีธาตุน้ำแฝงอยู่เลยนะครับ สุกช้างสิงสิงเต็งโบนะครับ ไม่มีธาตุน้ำแฝงก็เป็นดินแห้งๆนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ถือบัญชาถ้าธาตุไม้อีกไม่มีธาตุน้ำกุ่ยมาเลี้ยงบำรุงนะครับ ธาตุไม้อีกไม่มีธาตุน้ำกุ่ยมาเลี้ยงบำรุงก็จะเหี่ยวแห้ง จึงต้องเอาธาตุน้ำกุ่ยมาช่วยก่อนนี่ครับธาตุน้ำกุ่ยมาช่วยก่อนนะครับ แล้วยังต้องใช้ธาตุทองซิง มาเป็นแหล่งกำเนิดของธาตุน้ำด้วยนะครับทองเกิดน้ำนะครับ ก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะครับนี่ครับ ก็เป็นมีสองลักษณะครับกุยอยู่ลงปีก็ได้ซิงอยู่ลงเวลาก็ได้ หรือซิงอยู่ลงปีก็ได้กุยอยู่ลงเวลาก็ได้นะครับ มีได้สองรูปแบบนะครับ ครับ ก็ทองเกิดน้ำน้ำเกิดไม้นะครับ ทองเกิดน้ำน้ำเกิดไม้ นะครับ เราก็มาดูปฏิทินนะครับวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับ ดิถีวันอีก เกิดอยู่ในเดือนศุกร์นะครับ คือเดือนเก้านะครับ เขาบอกต้องมีมีกุยกับซิงนะครับ ต้องมีกุยกับซิง อันนี้มีซิงอยู่แล้วนะครับแล้วก็เลือกกุย เวลาเวลากุยนะครับเราก็ได้กุยบีนะครับ กุยบีมันก็ได้ซิงได้กุยถูกต้องตามตำราแต่ว่า ถ้าเรามีมาวิเคราะห์ดวงแล้วนะครับรูปแบบดวง ภาพรวมในนี้นะครับ ธาตุดินมันเยอะเกินไปนะครับตรงนี้เป็นกุยบีนะครับนี่ก็เป็นดินนี่ก็เป็นดินดินเยอะเกินไปนะครับ ดินเยอะเกินไปมันก็มีธาตุไม้สนับสนุนอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็กลัวว่ามันจะรับสภาพ รับสภาพธาตุดินเยอะไม่ไหวนะครับ นอกจากว่าถนนชีวิตหรือใบจรเดินเดินธาตุไม้มาอีกนะครับ เดินทิศตะวันออกมานะครับแล้วราศีบนก็มีมีธาตุไม้ด้วยนะครับ มันก็น่าจะดีนะครับ คือหมายถึงว่าใช้ใช้อ่วงนะครับ กลัวจะเป็นลักษณะใช้อ่วงสิงเยียกนะครับ กุ้ยบีนะครับ กลัวมันจะไปเข้ากฎนะครับใช้อ่วงสิงเยียก ถ้าเป็นผู้ชายนะครับใช้อ่วงสิงเยียก ปูอก ผิงยิงนะครับ ปูอกคืออยู่บ้านคนรวยแต่ว่าไม่รวยนะครับ อยู่บ้านเหมือนคนรวยแต่ไม่รวย อาจจะลักษณะเขาเปรียบเทียบว่า ทำงานเป็นคนรับใช้อยู่ใน บ้านเศรษฐีอะไรนะครับ เจ้านายไม่อยู่แต่แต่คนใช้อยู่ บ้านรวยบ้านใหญ่ๆหรูๆเจ้านายไม่ได้อยู่แต่คนใช้อยู่เขาจะกลัวว่าจะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าถนนชีวิตหรือใบจรเดินธาตุไม้มาทิศตะวันออกนะครับ เดินทิศตะวันออกมามาก็น่าจะช่วยได้ เพราะเพราะถ้าลักษณะนี้กุยกุยบีนะครับถูกต้องตามตำรานะครับมีซิงกับมีกุยนะครับ แต่ลักษณะรูปแบบดวงดูแล้วมัน ธาตุดินเยอะเกินไป มันให้โทษนะครับ กลัวว่าจะรับ รับใช้ไม่ไหวนะรับรับโชคลาภไม่ไหวกำลังมันกลัวจะไม่พอ นอกจากถนนชีวิตมันมาช่วยนะครับ คือมีธาตุไม้หรือทิศตะวันออก ก็ ก็ไม่น่าจะเอานะครับ เพราะดูแล้วภาพรวมรูปแบบดวงนะครับ มันมี ตัวให้โทษเยอะนะครับคือธาตุดินนะครับต้องหลายตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับตรงนี้ถ้าเราเลือกกุยบีตัวนี้เป็นดิน หนึ่งสองสามสี่เยอะเกินไปนะครับ กลัวจะกำลังไม่พอนะครับเราก็ไม่เอาเราก็เลือกวันใหม่ ต่อเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมด กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ